หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับปู่ครับ
สวัสดีครับ
สาธุไปยังนะครับ FC YouTube ทุกๆ ช่องนะครับ แล้วก็มื้อนี้วันที่ 25 2567 ซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ก็บ่ายๆ ค่อยๆ หลังจากทำพิธีบวงสรวงนะครับ บวงสรวงแล้วเฮาก็มาถวายเพลนะครับ ถวายเพล ถวายปัจจัยไทยทานให้กับครูบาอาจารย์ ให้แก่พระภิกษุสงฆ์นะครับ ขอบคุณครูบาอาจารย์หลายๆ คน ว่าจะเป็นปู่เดือนชัย อาจารย์แซมนะครับ ปู่ศรีหวยทับท่าน อาจารย์เจเดชนะครับ หลายๆ ท่าน อาจารย์ดัดน้ำเน แล้วก็แม่ครูรัตดา คุณยายสถาพรนะครับ ขอบคุณ YouTube ทุกช่องนะครับ ที่มาเซอร์ไพรส์ ที่มาให้กำลังใจปู่เทพนะครับ ขอบคุณที่ยังรักนะครับ ขอบคุณที่ยังรักปู่เทพเหมือนพี่น้องนะครับ ร่วมไส้กันมาทุกๆ คนนะครับ เด้อ สำหรับแนวทางงวดประจำวันที่ 1 กันยายนนะครับ 2567 นะครับ นะครับ 2567 งวดนี้มั่นใจครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักก็ไปซื้อโลด ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ถ้าไผบ่มักนะครับ ปู่เทพก็อย่าคอมเมนต์ปู่เทพนะครับ ไผคอมเมนต์สาธุ ขอให้ถืกสามโตนะครับ ไผคิดบ่ดีก็ขออย่าให้ถืกนะครับ ฉะนั้นขอบุญบารมีท้าววิรูปักโข งวดประจำวันที่ 2567 นี่ พี่น้องไปซื้อเลยนะครับ 798 นะครับ 198 เลข 9 เป็นเลข 6 ได้นะครับ เลข 9 เป็นเลข 6 ได้ ถ้ามันสิออก 68 มันก็บ่น่าเกลียดนะครับ ก็บ่น่าเกลียด แต่งวดนี้ปู่เทพมักไปที่ 798 และก็มักพิเศษแฮงคือ 98 นะครับ มักแฮงคือ 98 อย่าลืมเลขศาลท้าววิรูปักโขก็คือ พี่น้อง 77 เม็ดเดียวเลยครับ 77 เม็ดเดียวครับ ขอให้พี่น้องที่เบิ่งไลฟ์สดนะครับ ทุกๆ ช่องอยู่นะครับ หรือว่าเบิ่งคลิปนะครับ ปู่เทพห้วยทับทันอยู่ในตอนนี้นะครับ ผมมีแนวทางจะฝากตอนนี้พ่อแม่ผู้ที่อยู่ทางบ้านนะครับ ก็คือเลขตัวนี้ครับ ครับเดี๋ยวจะหันไปทุกช่องเลยครับ ถ้าพร้อมก็บอกจะหันไปข้าง
198 168 แล้วก็798 768แล้วก็วงกลม98แล้วก็77
77เม็ดเดียวครับเม็ดเดียวเม็ดเดียว77
ๆครับ
ทันเนาะเอาแคปได้แคปเลย
ท่านบอกครับมาท่านผมย้อนขึ้นอีกครับ
ปูบอกนะครับมีเหล็กยังน้ำเนี่ยครับ
นะครับ
คนภาษา
198
ครับ
168
ครับ
นะครับ798 768มีเท่านั้นครับ วงกลมคือ98กับ77เม็ดเดียวเลยครับ เม็ดเดียวเลย
ครับ
นะครับ พี่น้องคงแคปหน้าจอทันนะครับ ท่านประคาบาติแกน
ครับท่านนี้ครับ
ครับคุ้มทรัพย์
ทันแล้วครับผม
ท่านนอครับบอสาท่านนอลุงไก่ท่านนอปะโยท่านนอ
ทันจ้า
ไอ้พองพองท่านบอ
ท่านครับ
ปาเทียบท่านบอ
ทันจ้า ยินดีค่ะ
ยินดีครับ เพชรพารวยครับ
ท่านค่ะ
สิขอรภูมิทีวีครับ
ครับ
อัมพลครับ รัฐ
เปิดเสียง
มณีชาแนลบาวเสียงข้านครับ
ครับผม
กับตันดำซิ่งครับ กับตันดาซิ่งช่องใหญ่คนสลีทีวีครับ
อุ้ยผมมือยังนั่งเลย
โอ้
สวดสวด
ส่งยาตัวพูน
ชัดเจนเนาะครับ มีไผถามหยังในบอเนาะครับ อ้าว
ครับผมปูครับสำหรับที่ปูปล่อยมานะครับเนาะ
ครับ
ครับที่ช่วงมาสี่ชุดนะครับ ตัวเลขก็คงจะเป็นตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
เพียงแค่ว่ากลับหัวลงเนาะ
แมน
นั่นมาครับ
ครับ
ครับผมสามตัวเน้นไปที่ตัวใดครับอาจารย์
สามตัวเน้นๆเน้นไปที่ตัวนี้ครับ
796
798
ประกาศนะครับปูครับประกาศนะครับตัวนะครับ
798 98เม็ดเดียว77เม็ดเดียวครับ
ครับ
ขอให้วันที่1กันยายน
ครับ
2567จงเป็นวันที่พี่น้องมังมีสีสุขครับ
สาธุสาธุ
สาธุจ้า
จะไหนเนาะบาติแกน
เบิดทุกตัวแล้ว
ครับเบิร์ด
โตแล้ว
เบิร์ด
แคปไว้แคปไว้แคปไว้
77เนี่ยเป็นเลขที่มันเป็นหน้าอัดมันเป็นที่น่าอัศจรรย์ไหนพี่สมุทร
ครับผม
77ครับ ฝันงวดก่อนนะครับก่อนที่สิปล่อย77 ทุกช่องก็ได้ทายถ้ำบาวซักกสิได้ทายถ้ำเหมือนสุคนนะครับ
ครับ ครับ
อัมพลกสิได้ทายถ้ำเลขนามนก็คืนเป็น77คือกัน
ครับ อืมครับตรงกันเลย
มันเป็นที่น่าอัศจรรย์มาก
ครับ
และเลขที่ปล่อยวันนั้นคือ 977 เม็ดเดียว
ครับ
ครับ แต่3ตัวได้ 7 98
ครับ
นะครับ ฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่บังเอิญเด้ เลขหลวงพ่อหลวงตามาสวดพระปริตรก็ได้ตัวเดียวกันอีก ศาลก็ได้ตัวเดียวกัน ฉะนั้นพี่น้องก็ขอให้โชคดีครับ
ครับ อ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สาธุ สาธุ
เอ้า ผมบ่ทันได้อีกตัวหนึ่งอยู่ไหม
ฮะ
ผมอยากได้
ตัวหนึ่งให้เขาบอก
ผมอยากแล่นไหม
แล่น แล่นหันหัน
แล่น
เลขเมื่อย เลขเมื่อยเพิ่นว่า
แล่นเลยแม่นบ่
ครับ
แห้ง
แล่น 7
แล่น 7
7
ครับ
ครับ
แล่น 7 ย่าง 7
7 7 เลย
ครับ แล้วก็แล่น 7
ครับ
บนล่าง
ทั้งบนนะครับ ทั้งล่างเลย 77 นี่
ตัวเดียว
ครับ 77 เม็ดเดียว ครับ บ่ต้องใส่ลูกชิ้นดอก เต็มไปเลย
จัดเต็มเลย
ครับ
เม็ดเดียว
มันคือกันแฮงเลย มันบาลานซ์กันเบิด
เม็ดเดียวเสียวทั้งประเทศ
แม่น
7 มา ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ สวยมาก
ครับ
ครับ น่าอัศจรรย์มากเลย
ดูอีกรอบ
ครับ
แคปไปเลยพี่น้อง แคปไป เดี๋ยวสิหลงสิลืม เบิ่งแล้วแคปไปเลย
อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณ
ครับ สาธุ
ครับผม แคปเลย
ทุกคนนะครับ
หมดเวลา ครับ สำหรับตัวเลขของปู่เทพนะครับ
สำหรับตัวเลขปู่เทพนะ ห้วยทับทันนะคะ
เบิ่งว่าวันนี้สิเข้าอีกคือ 67 บ่
6 สำหรับแนวทางปู่เทพ
วันนี้คุณนาย
67 นะครับ 67 นะครับ งวดที่ผ่านมาเข้า 67 เด้อปู่เทพเนาะ
เข้าจริงๆ ครับ
ครับ 67
อ้ายพ่องๆ ยืนยันได้
ครับผม
บอติแกนยืนยันได้
ครับ
ขุมทรัพย์ยืนยันได้ ทุกช่องที่มายืนยันได้เมิดว่าเข้า 67 ครับ
ครับผม
เข้า 67 นะคะ สาธุค่ะ
7 ไม่มา
7 ไม่มา
โดดลงห้วยทับทันเลย
เออ งวดนั้นว่าถ้าหาบ่มา
ครับ
สิแก้ผ้าแล่น
ครับ
แก้เลยแล้ว ถ้าแม่นออกคลิปมันก็สิเป็นอนาจารเนาะสิจับว่าช่องยูทูบพุ้นติ
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ถ้า 7 บ่มา
ถ้า 7 บ่มาแก้ผ้าแล่นอีก
เออ